สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะนำเสนอเมนูยำกุ้งครับ เครื่องปรุงเราปรุงมาแล้วน้ำจิ้ม น้ำราดผักหั่นไว้เรียบร้อย ผักกะหล่ำหั่นไว้อย่างเรียบร้อยสวยงาม พริกโขลกให้ละเอียด หอมซอยแล้ว กุ้งเป็นใหญ่หนูนะ ผักก็มีผักคันจอง หอม ผักอีตู ต้นหอม ขึ้นช่าย
โอ้ย
แช่นานไหมเนี่ย
แม่เราก็สิพอใจพุ่นละ
ตอนนี้เรากำลังนั่งรอคนที่จะมาปรุงครับ ล้างทำความสะอาดไปแล้ว แช่น้ำแช่อะไรไปแล้ว กำลังรอคนที่จะมาปรุง แป๊บหนึ่ง เมื่อนั่งรอคนทำนาน กินข้าวรอดีกว่าครับ ข้าวไก่ทอด ไก่ย่าง ชุบแป้งทอด รอนาน กินไก่รอดีกว่า ข้าวเหนียว บรรยากาศยามเที่ยงสบายสบายครับ
แต่ที่พี่โบเรียนมันเป็นเทคนิคสารคามใช่ไหม
บีบน้ำมะนาวใส่ครับ แล้วทำอะไรต่อไปมาดูต่อไปครับ จากนั้นเราก็ทำการยำครับยำรวมใส่พริก ที่ตำไว้ น่ากินไหมครับพี่น้อง ยำกุ้งสด มะนาว